สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
วันนี้เราอยู่กันในวิชาคีย์บอร์ดนะคะ
ครับผม
Teacher กนกจอมและ
มา
Master
ธีรเดชครับ
วันนี้นะคะ Teacher มีอะไรสนุกสนุกมาให้นักเรียนทำกัน วันนี้ Master ธีรเดชจะมาสอนทำอะไรดีคะ
สอนทำกระดาษคีย์บอร์ดครับผม
เฮ้ยไม่ใช่
อ้าวอ๋อคีย์บอร์ดกระดาษ
คีย์บอร์ดกระดาษกัน เนื่องจากในช่วงนี้เราไม่ได้เจอกัน
ใช่
มาสเตอร์เขาก็เลยมีสิ่งประดิษฐ์มาให้นักเรียนทำกัน ทำไมมาสเตอร์ถึงทำสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ขึ้นมาคะ
เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นสถานการณ์โควิดใช่ไหมครับแล้วเด็กเราเนี่ยต้องเรียนวิชาปฏิบัติซึ่งเป็นวิชาคีย์บอร์ด แต่ปัญหาคือทางบ้านไม่มีคีย์บอร์ด แต่ว่านักเรียนก็ต้องเรียนอยู่อะครับผม นักเรียนต้องเรียนแล้ว มันเป็นเรื่องยากที่เรียนวิชาคีย์บอร์ดไปแต่ไม่มีคีย์บอร์ด
ยากเลย ไม่งั้นเราก็ต้องเล่นอะไรนะคีย์บอร์ดทิป
ใช่ นิ้วทิปครับนิ้วทิป
นิ้วทิปกดไปก่อนเป็นนิ้วทิป
นิ้วทิปนะครับผม
มา
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเลยคิดว่าถ้าเกิดเราทำคีย์บอร์ดกระดาษขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นผลดีต่อนักเรียนนะครับนี่อันนี้ ลักษณะอย่างนี้นะครับ
หน้าตาเป็นอย่างนี้เองสวยงามมาก
ใช่ครับ สวยงามเลยครับนี่เห็นไหมครับว่า มันคือคีย์บอร์ดจำลองของเรานี่เองนะครับสามารถพกได้ไปทุกที่นะครับพับเก็บใส่กระเป๋า อยากเรียนตรงไหนก็ได้นะครับสะดวกสบายมากแต่แค่สัมผัสการสัมผัส
สัมผัสเฉยๆนะแค่ฝึกสัมผัส
มันไม่เท่ากัน คือเป็นแค่เหมือนเป็นจับริม ฝึกนิ้วเอาเองนะครับผม
แบบนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้างคะมาสเตอร์
อุปกรณ์นะครับอันแรกเลยนะครับก็เป็น ดินสอครับผมดินสอ
ดินสอ
นะ แล้วก็ กรรไกร
เป็นกรรไกรนะคะ
นะครับปากกาตัดเส้น นะครับปากกาเมจิก ไม้บรรทัด นี่เลยไม้บรรทัดของเรา ยางลบนะครับผมนี่ครับ
ก็เทปเรามีสกอตเทปด้วย
แล้วก็เทป ก็เทปนะครับผม
นะคะโอเคและที่ขาดไม่ได้เลยคือ
กบดินสอครับ
โอ้โหสำคัญมากเลยกบดินสอ
สำคัญครับถ้าเกิดดินสอไม่แหลมทำไม่ได้นะครับ
ไม่ได้
โอเคเอาจริงๆดีกว่าเอาจริงๆดีกว่า
จริงๆมาสเตอร์
กระดาษครับกระดาษ
กระดาษนะเราต้องมีกระดาษ
อันนี้กระดาษเนี่ย จำลองมาจากกระดาษ100 ปอนด์นะครับ ถ้าเกิดจะตัดเนี่ยคือความยาวของมันเนี่ยก็จะตกอยู่ที่
ความยาว
55 นะครับ
55 ส่วนความกว้างประมาณ20
20ใช่20เองนะครับผม
ส่วนความกว้างประมาณ20
นี่ครับเดี๋ยวลองง่ายๆครับเดี๋ยวลองทำดูนะครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ครับผม แนวตั้งเนี่ยในแต่ละช่องของเราเนี่ย เราจะต้องวัดให้ได้1นิ้วนะครับ1นิ้ว โดยวิธีการวัดเนี่ยนะครับให้เรานับจากเส้นศูนย์อันนี้นะครับเส้นศูนย์คืออันแรกนะครับเส้นศูนย์เห็นไหมครับ เส้นศูนย์ตรงนี้นะครับอย่าวัดตรงขอบไม้บรรทัดนะครับเพราะตรงนั้นไม่ใช่1นิ้วนะครับ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูซัก octave แรกนะครับ โอเค นี่เราก็วัดเลยนะครับ 1 นิ้วนะครับ อย่างนี้นะครับ คราวนี้เราก็ลองตีเส้นดูนะครับ ตีไม่ต้องหนามากนะครับ เพราะว่า นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราตีเส้นเนี่ยช่องสเกลเราเนี่ยเราจะได้ลักษณะเป็นแบบ ช่องละ1 นิ้วนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะตีเส้นให้ครบเลยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการทำคีย์ดำนะครับคราวนี้เนี่ยเวลาเราวัดนะครับ เราจะวัดเป็นด้านเซนนะครับแล้วก็ ในตัวคีย์ดำเนี่ยเราจะความกว้างครับก็คือ1เซนนะครับแต่ว่า เวลาเราวัดเนี่ยให้เราเอา 0.5 นะครับใน1เซนเนี่ยจะมี 0.5 ตรงกลางใช่ไหมครับเอาวางไว้ตรงเส้นนะครับแล้วเราก็แดดนะครับออกมาเนี่ยจากเส้นเนี่ยข้างละ 0.5 นะครับนี่จะได้1เซนพอดีนะครับ ส่วนความยาวนะครับ เราต้องวัดจากขอบกระดาษนะครับ อันนี้ครูวัดตามเส้นเลย ความยาวเนี่ย จะตกประมาณ12เซนติเมตรนะครับนี่คือ12เซนเราก็แตะไว้ก่อน พอเราได้ความยาวเสร็จแล้วเราก็จะมาวัดด้าน เซนอีกรอบนึงครับด้านความกว้างเนาะความกว้างนี้นี่ นะครับเราก็ตีกรอบนี้เลย คราวนี้เสร็จแล้วเราก็ ตีเส้นเข้ากันนะครับ นี่ นะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ พอเราได้ black key อันนี้ black key แล้วนะครับคราวนี้ นักเรียนจำได้ไหมครับที่ว่าครูบอกว่าจะเป็น two black key นะครับเราก็จะทำ two black key ก่อนก็คือคีย์ลิ่นคีย์2อันนะครับ เราก็จะทำซ้ำแบบนี้อีกหนึ่งรอบนะครับ นี่ครับเราก็จะได้ black key ของเรานะครับนี่เป็นเขาเรียกว่า two black key นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาทำ three black key นะครับ แต่คราวนี้ three black key เนี่ยเราจะต้องเว้นนะครับเว้นไว้2ริมนะครับริมขาวเนี่ยเว้น2ช่องเราจะมาทำริมนี้นะครับเว้นไป1ขีดเนี่ยเว้นไปขีดหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็เราจะมาทำ ขีดต่อไปนะครับนั่นคือ3ริมก็คือ1 2 3นะครับตรงนี้ ต่อไปครับเราก็จะมาตัดเส้นนะครับคราวนี้เราก็จะใช้ปากกาตัดเส้นกันก่อนนะครับ คราวนี้เวลาตัดเส้นเนี่ยตรงกลางตรงนี้จนถึงที่ขอบนะครับเราไม่ต้องตัดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องระบายสีนะครับ กดไม้ทันแน่นๆนะฮะ มิฉะนั้นเส้นอาจจะเบี้ยวได้ นี่ นะครับเราก็ วางครับแล้วก็ตัดไปนิ่งๆนะครับโอเค นี่ ครับ เราก็จะได้เป็น two black key แล้วก็ three black key นะครับก็จะมาลบตรง ข้างใน black key ก่อนนะครับ เราจะได้ระบาย นี่ครับเราจะใช้หัวด้านใหญ่นะครับหัวข้างอันใหญ่เนี่ยหัวใหญ่เนี่ยนะครับ หัวใหญ่เนี่ยระบายนะครับระบายเข้าไป เราค่อยระบายนะครับนี่เราก็ระบายมาเลยนี่ ครูก็ระบายตรงกลางมาก่อนนี้ปึ๊บ นี่ คราวนี้นะครับเราก็จะระบายแบบนี้นะครับให้ครบทุกอันนะครับเป็นสีดำอย่างนี้นะครับ หลังจากที่เรานะครับได้ดูวิธีการทำคีย์บอร์ดไปแล้วนะครับ หน้าตาเนี่ยก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับนี
โอ่้มาสเตอร์เก่งมากเลยค่ะสวยงามเลยทีเดียว
นะครับนี่หน้าตาแบบนี้นะคราวนี้เนี่ยเห็นไหมครับว่าเมื่อกี้เนี่ยครูให้วัดไอ้ white key เนี่ยหนึ่งนิ้วนะครับนี่เราก็ได้หนึ่งนิ้วพอดีแล้วก็ black key นะครับเมื่อกี้เนี่ยที่เราวัดกันห่างนะครับจากเส้นเนี่ยฝั่งละครึ่งเซนนะครับก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม
อืม โอเค
นะครับ อยู่ที่บ้านนะครับ เวลาเรียนออนไลน์เนี่ยนักเรียนสามารถกดได้เลยเนี่ยสมมติครูบอกว่าให้กดตัวโดก่อนเนี่ยโดเรมีได้เลยนะครับ สะดวกสบายด้วยเห็นไหมครับพับเก็บใส่กระเป๋ามาโรงเรียนก็ได้นะครับ บางทีสอนในห้องในวิชา Insight นะครับ อยากรู้ว่ามันกดยังไง ลองกดตามดูได้เลยนะครับ โอ้โห
เอาไว้ฝึกกันนะคะเด็กๆคีย์บอร์ดกระดาษทำง่ายไม่ยากค่ะเอาไว้ฝึกกันที่บ้านนะคะ
ใช่ ครับผม ใช่แล้วครับผม
สำหรับวันนี้นะคะ teacher กับ master ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ